จนกระทั่งถึงเช้าวันนี้ก็ยังพูดกันไม่เสร็จนะ เรื่องในช่วงแค่อาทิตย์เดียว อนุทินชาญวีรกูลกับคณะยกพวกไปกินข้าว กับลุงป้อมถึงสองครั้งครั้งแรกครั้งแรก
บ้านป่า
มีบิ๊กกี่พลเอกนพดลอินทปัญญาร่วมโต๊ะด้วยก็เข้าใจได้เพราะบิ๊กกี่เป็นมือประสานการเมืองของลุงป้อม
ค่ะ
ก็เข้าใจได้และสถานะของบิ๊กกี่ก็สูงพอที่จะร่วมโต๊ะ
อืม อ่ะ
ในมื้อนั้นๆแต่ครั้งที่สองแปลก
ในไม่ใช่เรื่องแปลกอืม อืม ทำไมแปลกคะครั้งที่สองยี่สิบสองมีนา
เปลี่ยนจากบิ๊กกี่เป็นเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
เป็น อืม
คนที่จะร่วมโต๊ะได้ สถานะภายในพรรคมันต้องไม่ธรรมดานะ
หรือมีตำแหน่งเออ
ถูกต้อง
หรือต้องมีตำแหน่ง
ถูกต้อง เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
เราก็ต่อสายไปที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะในฐานะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐสวัสดีค่ะคุณเรืองไกรคะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับครับคุณเรืองไกรถามนิดนึงคุณเรืองไกรชัดเจนนะวันนี้ถือเป็นคนของ พลังประชารัฐนะ
พอชัดเจนฮะ
ตำแหน่งในพรรคพลังประชารัฐ เป็นอะไรครับเป็นมือกฎหมายเป็นคณะทำงานกฎหมายหรือเป็นกรรมการบริหารหรือเป็นอะไรครับ
อยู่ส่วนไหนคะนอกจากสมาชิกพรรคอืม
อ๋อ เป็นสมาชิกอย่างเดียวครับ
ไม่ได้อยู่ในทีมกฎหมายของคุณไพบูลย์นิติตะวันไม่ได้เป็นกรรมการบริหารไม่ได้เป็นอะไรกับเขาด้วยนะอืม
ไม่ได้เป็นฮะส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่กับทางท่านวิรัต เป็นหลัก ทางวิรัตรัตนเศรษฐ์อ่ะ
อ๋อจะอยู่
อ๋อ
ของพรรคอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยอ่าท่าน
กับคุณวิรัต
อืม
ท่านวิรัตเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นหลักแล้ว
อ๋อ
อ๋ออยู่ทีมท่านวิรัตว่างั้น
ก็
อ๋ออยู่
เถอะ
ใช่ใช่
อยู่อยู่
ทีม
ก็มีอะไรก็จะช่วยดูแล้วก็ท่านก็จะให้ไปช่วย
ทีม
บรรยายผู้สมัคร ว่าที่ผู้สมัครอ่ะ เรา
อืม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 
บรรยายไปหลายรอบแล้ว
โอเคแส
นะครับ
แสดงว่าคุณวิรัตตอนเข้าพรรค ก็ก็ก็เข้าไปทางสายของคุณวิรัตขณะนี้ก็อยู่กับกลุ่มของคุณวิรัตว่ากันอย่างนั้นเถอะอืมอืม
ถูกต้องครับเพราะว่าท่านนี้รับเป็นคนเซ็นรับรองให้ผมอะฮะทั้งทั้งแรกทั้งสอง
อ๋อเป็นคนเซ็นรับรองโอเค ครับครับ
ใช่
เมื่อวันที่ยี่สิบสองวันที่คุณอนุทินยกพวกไปกินข้าวครั้งที่สองในรอบเจ็ดวันกับลุงป้อมนะครับ
ครับ
คนที่จะร่วมโต๊ะอาหารด้วยได้เนี่ยมันต้องระดับผู้หลักผู้ใหญ่มีตำแหน่งแห่งหนนะเป็นระดับ playmaker ของพรรค คุณ คุณคุณเรืองไกรถูกตามให้ไปร่วมโต๊ะด้วยมีอะไรหรือเปล่า
ก็จริงๆอ่ะก็ไม่ถึงขนาดว่าต้องเป็นมีตำแหน่งแห่งหนนะครับเพราะว่าในนั้นเราก็ยังมีอีก
อืมค่ะ
ท่านสองท่านที่ไม่ได้เกี่ยว แต่ว่าท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยก็อย่างที่ที่ทุกคนคงทราบนะฮะท่านเข้าหาง่าย แล้วก็วันนั้นจริงๆผมก็ไม่ได้เข้าไปหรอกเพราะว่าอ่าพอเขา นัดทานข้าวเนี่ยผมก็ต้องรอตอนนี้ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าเชิญมากินข้าวด้วยกัน แล้วก็เลยภาพผมนั่งกินอยู่ตอนนั้นนะ
อ๋อครับ อ๋อครับหมายถึงว่าคุณวิรัตนี่กวักมือเรียกเหรอ
ก็ปกติเนี่ยถ้า ว่างนะครับถ้าไปเจอ เอ่อท่านหัวหน้าเนี่ยคือ ท่านประวิตรเนี่ยก็เห็นหน้าก็จะชวนกินข้าวอยู่แล้วถามกินข้าวหรือยังจะกินข้างนอกจะกินข้างในท่านก็จะบอกท่านอัธยาศัยดีมากนะครับ
โอเค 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 วันนั้นเมื่อสักครู่คุณเรืองไกรบอกว่าวันนั้นนอกจากคุณเรืองไกรยังมีอยู่อีกสองคนที่ไม่มีไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยก็ได้ร่วมโต๊ะด้วยสองคนนั้นคือใครฮะ
เอ่อ ผมจำได้แต่แต่คนเดียวคือที่นั่งตรงข้ามผมอ่ะก็คือที่ที่จตุรงค์นะฮะเพราะวันนี้คุ้นกันมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่เจอพลังประชารัฐก็รู้จักทางที่จตุรงค์ภูมิลินทร์อยู่แล้ว
คุณ
แต่ท่านก็ก็ไปมาหาสู่กับทางทางที่พรรคประจำนะฮะท่านก็มีข่าวสารอะไรท่านก็มาพูดคุย อย่างอย่างที่เรียนนะครับคือที่พรรคเนี่ยหลายคนก็มานะครับเหมือนกับที่ท่านชัยวุฒิเคยให้สัมภาษณ์ทุกคนก็มาหาได้ครับถ้าท่านไม่ยุ่งเราก็ได้ได้ได้เข้าไปสวัสดีท่านหัวหน้าครับ
อ๋อโอเค โอเค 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 โอเคคุณจตุรงค์ภูมิลินทร์เนี่ยเหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋อ พลตำรวจโทหรือพลตำรวจเอกนะจำไม่ได้ละ
นี่ในฝันหน้ากากตอนท่านเกษียณน่าจะพลตำรวจตรีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้องเช็คใน
อ๋อ
Google ดูอ่า
พลตำรวจตรีจตุรงค์ภูมิลินทร์อ๋อโอเคโอ
อืม
ครับ
เคเข้าใจแล้วเป็นมือประสานงานเป็นมือประสานงานโอเคเข้าใจแล้วเป็นมือประสานงาน
นะครับ ก็ก็เราคุยคุยกันอยู่ท่านก็เปิดประตูเข้ามาคนก็บอกว่าคนรู้จักกันก็ก็มานั่งทานอาหารด้วยกัน
โอเค โอเคคือ
อืม
แล้ววาระมันก็ไม่ได้มีอะไรคุยกันเยอะฮะ
งี้ เอ๊ะถามจริงๆเถอะวันนั้นเนี่ยนะวันนั้นนะ ทางทาง ทางฝั่งภูมิใจไทยเขาปรึกษาหารือเรื่องกฎบัตรกฎหมายเรื่อง ที่ไปอยู่ในชั้นของปปชอะไรอย่างไรหรือไม่โดยเฉพาะเรื่องของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ ที่กำลังจะถูกเช็คบินในในปปชมีการหารือเรื่องนี้ด้วยไหม
ในวง
ไม่มีเลยครับ
อืม
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ อันนี้ไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมผมกับท่านอนุทินท่านศักดิ์สยามก็คุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าทำงานกรรมาธิการมาสามสี่ปีก็เจอหน้ากันก็ทักทายกันนะครับแต่วันนั้นไม่มีเรื่องที่จะไปบอกว่าเอ๊ะมาขอให้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ท่านคงปล่อยเป็นเรื่องปกติไป
ไม่มี
ครับ
อ๋อครับครับครับ วันนั้นก็มีการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองบนโต๊ะอาหารจริงๆว่างั้นเถอะ
ก็วิเคราะห์ต่อมาจากสัปดาห์ก่อนนะฮะพุธก่อนก็ที่มีภาพปรากฏมีท่านประวิตรท่านอนุทินท่านศักดิ์สยามท่านชาดาคงจำได้นะฮะ
จำได้ จำได้จำได้จำได้
อ่าฮะอันนั้นอันนั้นก็เป็นภาพที่ private มากๆก็ก็ยังมีมีภาพที่แสดงให้สื่อเห็นว่าคือสังคมเห็นว่าก็ไม่ได้มีการปกปิดอะไรในการที่นักการเมืองมาพบปะพูดคุยทานข้าวกันนะครับ
เอ๊ะถามที่นี่สิครับใครเป็นคนถ่ายรูปออกมาเนี่ยใครเป็นคนถ่ายรูป
อันอันนี้ไม่ทราบจริงๆครับถ้าทราบผมคงไม่กินเฉาก๊วยอยู่ขณะที่เห็นเลย
อืม
ทีมอาจารย์แหม่มหรือเปล่า
เออ
ทีมอาจารย์แหม่มหรือเปล่า
วันนั้นไม่มี ไม่ไม่ไม่มีครับอาจารย์แหม่มไม่ไม่ได้เข้าในวันนั้นไม่เห็น
หมายหมายคนที่เดินเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ถ่ายภาพคิดว่าเป็นใครฮะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็ก
ไม่ไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าท้ายท้ายจากรูปเนี่ยนะฮะมันยังมีที่ว่างสำหรับที่เอ่อเจ้าหน้าที่นะครับที่เขาคอยดูแลเขาก็จะมาถามว่าคือภาพนี้ถ่ายตอนที่ทานของหวานแล้ว นะครับนั่นก็คือว่าทานทานอาหารกันเสร็จอาหารเช้าเสร็จก็กินของหวานกินผลไม้นะ
ฮะ อืม อืม
อืม
ครับเพราะฉะนั้นคนที่เดินอยู่ตรงด้าน
โอเค
ตรงข้ามกับภาพเนี่ยมันก็จะมีหลายคนเราก็ไม่ทราบไปถ่าย
โอเค โอเค
อืม
ครับ
โอเค
ครับผม
โอเคหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวเอาเรื่องราวในวงข้าวมาเล่าให้ผู้นักข่าวฟังกันนะครับ ลุงป้อมเรียกไปด่าหรือเปล่าถามจริง
ครับ ไม่มีฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับจริงๆแล้วหลังจากนั้นผมก็ยังได้ทานกับท่านอีกอีกวันต่อมาน่ะนะครับ
โอเค
อ๋ออีกวันยังไปทานข้าวด้วยกันอีกอ๋อ
สองวัน
โอเคโอเค
ก็ก็ทานอีกอีกก็วงปกตินะฮะเป็นวงข้างหลังโต๊ะกลมเจอเจอมีเรื่องอะไรผมก็ไปกราบเรียนท่านว่า
โอเคโอเคโอเค
มีประเด็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะท่านก็ไม่ได้พูดถึงอะไรนะครับ
โอเคโอเค โอเคเอาละครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณเรืองไกรค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
คุณเรือง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไกรลีกิจวัฒนะนะครับสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอืม
เอ๊ะเรื่องไกลนี่ไปไปมาๆนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืมไปกินข้าวทุกวัน
สามารถร่วมโต๊ะได้ไม่ธรรมดานะอ่า
ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะอีกวันนึงยังไปกินข้าวบ้านป่ารอยต่ออีก
โอเค